ชัดเจนแล้ว บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินเยียวยาคนละ 5,600 บาท จ่ายเป็นรายสัปดาห์ จ่ายวันไหนบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากที่ประชุมครม.อนุมัติมาตรการเยียวยาโควิดระลอกใหม่ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ ด้วยการจ่ายเงินเยียวยาผ่านโครงการเราชนะ ให้กับกลุ่มเป้าหมายกว่า 31.1 ล้านคน รวมใช้วงเงินทั้งสิ้นกว่า 210,000 ล้านบาทนะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ รับเงิน 7,000 บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.raochana.com โดยใช้ระยะเวลาดำเนินโครงการราว 5 เดือนก็คือตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม 2564 โดยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มดังนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินในบัตรคนจนอยู่แล้วเดือนละ 800 บาท ก็จะได้รับวงเงินเพิ่มอีกจำนวน 5,400 บาท คิดเป็นเดือนละ 2,700 บาทต่อคน โดยรัฐบาลจะจ่ายให้ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 675 บาทต่อคนนะคะ ส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน รายได้เกิน 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปี ได้รับเงินในบัตรคนจนอยู่แล้วเดือนละ 700 บาท ก็จะได้รับวงเงินเพิ่มอีกจำนวน 5,600 บาท คิดเป็นเดือนละ 2,800 บาทต่อคน โดยรัฐบาลจะจ่ายให้ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 700 บาทต่อคน สำหรับตารางการโอนเงินเราชนะ จะเข้าบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะโอนเข้าทุกวันศุกร์ของสัปดาห์นั้นๆ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ จะโอนงวดแรกในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ สัปดาห์ถัดไปนะคะ ก็จะโอนให้ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ถัดไปก็จะโอนวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ต่อไปนะคะก็จะโอนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ต่อไปก็เป็นวันที่ 5 มีนาคม 2564 ต่อไปเป็นวันที่ 12 มีนาคม 2564 ต่อไปเป็นวันที่ 19 มีนาคม 2564 และต่อไปนะคะ วันสุดท้ายก็คือวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ วงเงินดังกล่าวนะคะ ก็จะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ย้ำนะคะ ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ แต่จะให้ใช้ชำระกับสินค้าผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐเท่านั้นนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวที่ทางรัฐบาลประกาศออกมานะคะว่าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะมีการโอนเงินเข้าให้นะคะ โดยจะโอนให้ทุกวันศุกร์นะคะ สัปดาห์แรกนะคะ ก็จะโอนให้ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ซึ่งก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีข่าวออกมานะคะว่าจะมีการจ่ายให้เป็นเงินสด เพื่อที่จะได้นำไปชำระค่าสินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟนะคะ แล้วก็ค่าซื้อสินค้าต่างๆ ที่ไม่ได้อยู่ในร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ ก็สรุปก็ได้ตามนี้นะคะ คือไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ